คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาเดินชมตลาดไทยลาวอีกรอบหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ มาดูคนครับท่านผู้ชมโอ้ตลาดวันนี้ตลาด คงจะเป็นการเฉลิมฉลองนะครับ เฉลิมฉลอง วันเปิดประเทศไทยหรือยังไงคนเยอะเหลือเกินครับ พี่น้องครับ เอา ภาพบรรยากาศคนเยอะๆมาฝากแฟนคลับได้ชมกันนะครับ อันนี้จะเป็นตลาดสองฝั่งโขงหรือตลาดไทยลาวนะครับ พี่น้อง วันนี้คนแน่นเลยครับท่านผู้ชม ชาวบ้านชาวเมืองนะครับ พอได้ยินข่าวว่า ไทยเปิดประเทศนะครับ ก็ คงอยากจะออกมาจับจ่ายซื้อของกันนะครับ ก็คงเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับท่านผู้ชม ตลาด ถนน ตลาด สองฝั่งโขงหรือตลาดไทยลาวนะครับ ปกติก็คนก็เยอะอยู่แล้วล่ะนะครับท่านผู้ชม แต่พอวันนี้ดูแล้วจะคลึกครื้นกว่าทุกวันนะครับพ่อค้าแม่ขายก็เยอะนะครับ เฉลิมฉลองวันเปิดประเทศใหม่ของไทยแลนด์นะครับ แต่ว่าด่านยังไม่เปิดนะครับท่านผู้ชมด่านก็คงไม่เกินปีใหม่ก็น่าจะเปิดหรือยังไง อาจจะเร็วกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าบ่าวบึงกาฬก็ อย่างช้านะไม่เกินปีใหม่เปิดแน่นอนถ้าว่าด่านบึงกาฬปากซันนี่นะ ด่านทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด่านของหนองคายไปเวียงจันทร์นะครับ ด่าน สุวรรณเขตไป ไหนอ่ะด่าน แถว ทางมุกดาหารไปสุวรรณเขตอย่างนี้นะครับก็คงจะเปิดไม่เกินปีใหม่นี้เปิดแน่นอนครับ เตรียมเงินใส่กระเป๋าเลยใครอยากจะไปเที่ยวเมืองลาวนะ แต่เวลาเขาจะเปิดไหมล่ะนี่มันอยู่ตรงนี้นะครับ คนเยอะครับท่านผู้ชมตลาด ถนนเฉลิมพระเกียรตินะครับก็มี นักเรียนนักศึกษานะครับก็ มาแล้วนะครับ เปิดเทอมแล้วก็มีนะครับสำหรับโรงเรียน บ้านเราทั้งประถมมัธยมนะครับ เปิดกันหมดแล้วนะครับ อุดมด้วยนะครับมหาลัย ก็เปิดเหมือนกันนะครับ คนเยอะครับท่านผู้ชมวันนี้เอาภาพบรรยากาศคนเยอะๆนะครับมาฝากแฟนคลับได้ชมกัน บรรยากาศนี้หายากๆนะครับกว่าจะมาวันนี้โอ้ คนก็คงอยากจะออกมาจับจ่ายซื้อของกันนะครับได้ยินข่าวว่าเปิดประเทศนะครับ อีกไม่นานนะครับก็คงจะเห็นฝรั่งเดินตามตลาดนะครับ เพราะว่าตลาด เมื่อวานนี้นะครับก็เห็นได้ข่าวว่าทาง ต่างประเทศนะครับเปิด แล้วก็เดินทางเข้ามาเยอะแยะนะครับคนต่างประเทศนะ เท่าไหร่อ่ะ63ประเทศนะครับท่านผู้ชมที่เปิดรับนะ63ประเทศนี้ก็มีลาวด้วยนะครับแต่ลาว ก็ไปได้ทางเดียวนะครับต้อง นั่งเครื่องบินไปด่านยังไม่เปิดนะครับอยากจะไปเข้ามาเที่ยวไทยก็ต้องขึ้นเครื่องบินนั่งเครื่องบินไปลงโน่นนะครับสนามบินดอนเมืองหรือ ไม่ก็ สุวรรณภูมินะครับ ด่านยังไม่เปิดก็ต้องรอไปก่อนอย่างที่บอกต้นบอลได้พูดนะไม่เกินปีใหม่นะครับเตรียมไว้เลยเตรียมเงินใส่กระเป๋าเยอะเลยทั้งไทยทั้งลาวไปเที่ยวกันสนุกสนานปีใหม่เนี่ยนะครับท่านผู้ชม รอไว้เลย นะครับ ถ้าไม่มีเงื่อนไขอะไรมากมายบ่าวบึงกาฬก็อยากจะไปเที่ยว เมืองลาวเหมือนกันนะครับปีใหม่จะว่ายังไง แต่ไม่มีเงื่อนไขอะไรมากมายนะถ้ามีเงื่อนไขมากมายก็คงไม่ไปละนะครับ รอให้สะพานไทยลาวเปิดก่อนเอารถไปเลยสะดวกสบายดีนะครับ คนเยอะครับท่านผู้ชมวันนี้คนเยอะมากๆเลยตลาด สองฝั่งโขงตลาด สองฝั่งโขงตลาดไทยลาวนะครับท่านผู้ชมตลาดสองฝั่งโขงหรือตลาดไทยลาวก็อันหนึ่งอันเดียวกันนะครับ คงไม่เกินปีใหม่ก็เห็นคงได้เห็นพ่อค้าแม่ขายชาว ลาวมานั่งขายของเหมือนกับ ทุกปีที่ผ่านมาแต่มาเที่ยวนี้ก็คงมาเลยนะไม่ต้อง ไปเดี๋ยวก็จุดเดี๋ยวก็อะไรต่อมีอะไรนะครับเหมือนกับร้านค้าร้านขายเดี๋ยวก็ให้หยุดขายเหล้าเดี๋ยวก็ให้เปิดขายเหล้านะครับอันนี้เห็นบอกว่า4จังหวัดนะครับที่เปิดนำร่องก็นั่งกินในร้านอาหารได้แล้วนะครับ แต่บ้านเราก็ซื้อไปกินที่บ้านได้นะครับแต่ว่านั่งห้ามดื่ม ในร้านอาหารว่าอย่างนี้ ภาษาจีนเขาว่าอย่างไงอ่ะผู้เหอถีเถี่ยว ผู้เหอถีเถี่ยวหนังก็ สายถังสวนนี่ว่าอย่างนี้ นะครับ ผู้เหอถีเถี่ยวผู้ หนังก็เหอถีเถี่ยว สายถังสวนนี่นะ เดี๋ยวนี้นะต่อไปคงจะไม่มีผู้แล้วนะครับผู้คือไม่ ต่อไปก็คือ นั่งกินในร้านอาหารได้หรือภาษาจีนบอกว่า อะไรอ่ะ หนังก็ เหอถีเถี่ยวใส่ถังโถหนีในร้านอาหารได้เลย <laughs> นะครับ ก็ขอติดตามนะครับคงไม่ช้าไม่นานคงได้ คนตลาดคอเหล้าคอเบียร์คงได้นั่งดื่มเบียร์นั่ง ดื่มเหล้าในร้านอาหารได้นะครับ ไม่เกินปีใหม่นะครับได้นั่งแน่นอนในร้านอาหารนะ คนเยอะครับท่านผู้ชมคนเยอะมากๆเลยวันนี้ ตลาดสองฝั่งโขงตลาดไทยลาวเอาภาพบรรยากาศ ที่เต็มไปด้วยความ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวกันวันนี้นะครับแต่ไม่เห็นรอยยิ้มนะครับท่านผู้ชมต่างคนต่างใส่แมสกันก็เลยไม่เห็นว่าใครยิ้มไม่ยิ้มนะครับ แต่ดูหน้าตาท่าทางแล้วก็คงมีความสุขกันทุกคนนะครับได้มาเที่ยวตลาดวันนี้นะครับ เป็นวันที่เลิกงามยามดีนะครับประเทศไทยก็เปิดประเทศแล้วนะครับ ก็ขอ ดีอกดีใจนะครับกับพ่อค้าแม่ขายและชาวบ้านชาวเมืองนะครับต่อไปก็คงจะไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม คนเยอะครับพี่น้องครับ มาก็ยังใส่แมสกันทุกคนอยู่นะครับท่านผู้ชม ภาพบรรยากาศล่าสุดคนเยอะเยอะ ตลาด สองฝั่งโขงตลาดไทยลาวมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบึงกาฬด้วยนะครับท่านผู้ชมครับเอาไว้พบกันคลิป ต่อไปครับท่านผู้ชมครับ